สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาค่ะที่เบสจะมาทำคลิปแยกการรีวิวของแต่ละอย่าง หลังจากที่เบสได้เปิดถุงช้อปปิ้งไปแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาดูตัวสติกเกอร์ Sanrio กันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เบสเพิ่งจะซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ลักษณะเหมือนเป็นกระดาษนะ เบสซื้อมาสองลายด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นลาย Mymelody และลาย Littletwinstars ส่วนราคานะคะราคา Mymelody เนี่ย เก้าสิบห้า บาทนะคะ ส่วน Littletwinstars ราคาคือ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท อันนี้เบสก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าทำไมราคาถึงไม่เท่ากันนะ คือลักษณะของเขาเนี่ยเราสามารถดูแบบได้จากหลังซองเลยนะคะ อย่างหลังซอง Mymelody เนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า ตัวนี้เนี่ยจะมี อันนี้เบสก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ จะมีแบบนี้นะคะ เป็นไดคัตห้าตัวนะคะ ห้าแบบ แบบหนึ่งเนี่ยจะมี สอง ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาอีก ยี่สิบ แบบนะคะ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีอย่างละ สอง ตัวด้วยกัน รวมทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นค่ะ ส่วน Littletwinstars นะคะ เขาจะมีลักษณะของไดคัตเป็น สิบ อันนะคะ แล้วก็ สิบ ลาย ขออภัยค่ะ สิบ ลาย แล้วก็แต่ละลายเนี่ยก็จะมี สอง อันด้วยกันนะคะ แล้วก็แบบสี่เหลี่ยมอีก สิบ ลายนะคะ แต่ละลายมี สอง อันค่ะ ซึ่งรวมเป็น สี่สิบ อันนะคะ เป็น สี่สิบ ชิ้น ก็แพ็กเกจของเขาเนี่ยเขาจะให้มาในลักษณะที่เหมือนกับคล้ายๆกระเป๋าน้อยๆนะคะ น่ารักมากเลยเป็นกระเป๋านะคะ ตัวแพ็กเกจเนี่ยลักษณะคล้ายกับตัวถุงขนมเลยนะ ถ้าหากว่าใครชอบทานพวกเยลลี่นะคะ เหมือนกับเบสเนี่ยจะทราบดีว่าถุงจะเป็นลักษณะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเบสจะไปเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะนี่นะคะเบสก็ได้ทำการแกะออกมาให้ได้ดูกันแล้วนะคะ ก็จะมีเนี่ยเป็นลักษณะของ Mymelody เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษนะคะ กระดาษลองดูชัดๆกันเลยนะคะ เป็นแบบ เป็นเหมือนสติกเกอร์กระดาษทั่วๆไปนะคะ ลองนึกเหมือนกับว่าแถมมากับตัวเซตเขียนจดหมายนะคะ จะเนื้อเหมือนกันทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้ง Mymelody แล้วก็ Littletwinstars นะ ส่วนความรู้สึกเบสเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยนะคะ คือมันคุ้มมาถ้าหากว่าเราจะซื้อมาใช้ติดพวกอุปกรณ์การเรียนหรือว่าใช้ติดหนังสืออะไรแบบนี้ก็ work อยู่เหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบสะสมสติกเกอร์เนี่ยก็อย่าพลาดตัวคอลเลกชันนี้เลยนะคะ นอกจากลาย Mymelody แล้วก็ลาย Littletwinstars แล้วเนี่ยเบสรู้สึกว่าเบสจะเห็นลาย Cinnamon นะคะ แล้วก็ Hello Kitty เบสก็แน่นอนนะคะ รอบหน้าก็ไม่พลาดที่จะซื้อ Cinnamon กับ Hello Kitty มาแน่นอนนะคะ รอบนี้เนี่ยเบสซื้อมาลองก่อนสองลายเนอะพอถูกใจแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปซื้อลายเพิ่มค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถไปตามหาซื้อได้เลยนะคะ ที่ช็อป Sanrio Central ทุกสาขาที่มีช็อปนะคะ เบสไม่แน่ใจว่ามีครบทุกสาขาหรือเปล่าก็ลองไปดูได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมจากทางเบสเบสไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สอบถามมาได้ใต้คลิปเลยนะคะ เบสก็จะรอตอบคำถามทุกคนอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสมารีวิวอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ